นี่จ้ะหน้าตาก็ออกมาประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาจ้ะวันนี้จอยจะทำชูชินะเพื่อนๆนะ ไปซื้อเขากินมันก็ไม่อิ่มเพื่อนๆ ก็เลยจะทำกินเองจ้ะก็จะมีพวกทูน่าไข่กุ้งทำมาในสิ่งที่เราอยากจะกินนะเพื่อนๆนะใส่ผักอย่างที่เราอยากจะกินลงไปจ้ะนะจอยก็ได้หุงข้าวเอาไว้ละหุงข้าวปลาแซลมอนจอยก็ได้เตรียมเอาไว้แล้วจ้ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจอยมีหน้าอะไรบ้างเพื่อนๆเดี๋ยวจอยจะทำน้ำเขาเรียกน้ำที่ว่าคลุกกับข้าวนะน้ำปรุงทีหลังนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวจอยจะให้ดูว่าจอยมีอะไรมั่งจอยก็ได้หุงข้าวแล้วจ้ะข้าวก็คือข้าวไว้ทำชูชินี่แหละจ้ะนะหุงไว้ละ ส่วนตรงนี้ก็คือพวก ไอ้นี่จ้ะ พวก อันนี้แตงกวาปูอัดแล้วก็แซลมอนแล้วก็ ปลาแซลมอนอบลมควันนะจ๊ะนะ แล้วตรงนี้ก็จะมีพวกบีทรูทนะแล้วก็อะโวคาโด ไข่กุ้งแผ่นสาหร่ายจ้ะ อันนี้หอมเจียว มีงา นะมีงาดำงาขาวก็น้ำจิ้มเขานะจ๊ะอันนี้น้ำปรุงนะเพื่อนๆนะน้ำปรุงนะ แล้วก็ จะมีไอ้ตรงนี้ก็คือไว้ที่ ไว้ปั้นสำเร็จรูปจ้ะ อันนี้ก็ไว้ห่อนะส่วนน้ำมายองเนสเดี๋ยวจอยจะทำให้ดูจ้ะเพื่อนๆ ตอนนี้เรามาทำน้ำปรุงกันก่อนเลยจ้า มาทำน้ำปรุงกันจ้ะจอยก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปจ้ะนะข้าวเยอะก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะจ้ะ เกลือนิดหน่อยนะเพื่อนๆนะเกลือไม่ต้องมากจ้ะ ก็เอารสที่เราชอบเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้จะประมาณ1ช้อนชาจ้ะ อันนี้ก็ใส่เยอะหน่อยจ้ะวานิก้าจ้ะ น้ำไอเขาเรียก น้ำส้ม จากทำกันจากข้าวนะจ้ะนะใส่ลงไปจ้ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยเพราะว่าข้าวจอยเยอะจ้ะ มันจะมีน้ำสีขาวกับน้ำสีอย่างนี้นะเพื่อนๆนะน้ำสีขาวจอยหาไม่เจอจ้ะนะไปซื้อข้าวนั้นหาไม่เจอ จอยก็จะเอา น้ำสีน้ำตาลเนี่ยจ้ะนำมาแทน เดี๋ยวจอยจะเอาไปอุ่นในไมโครเวฟประมาณสัก2 นาทีจ้ะให้น้ำตาลเขาละลาย วิธีทำน้ำมายองเนสสำหรับกินกับชูชินะเพื่อนๆนะจอยจะใช้มายองเนสจ้ะ นะยี่ห้อไหนก็ได้จะแบบถูกแบบแพงก็ ทำไปเลยจ้ะ เทลงไปกะเอาเนาะอันนี้จอยไม่ตวงเนาะเพื่อนจะกะเอาจ้ะ เพราะเราไม่ได้ทำขายเนาะ จะใส่เยอะหน่อยจ้ะ ใส่มายองเนสแล้วก็จะใส่น้ำมะเขือเทศจ้ะใครไม่ใส่ซอสมะเขือเทศก็ได้นะเพื่อนๆนะจอยใส่ไปจ้ะ กะเอาเราชอบมากชอบน้อยแล้วก็ซอสพริกศรีราชาจ้ะ มันเพิ่มความเผ็ดเนาะ แล้วก็จะใส่ ไอ้เนี่ยผงปาปริก้าจ้ะนะ ใส่ลงไป มันก็จะมีรสเผ็ดนะเพื่อนๆนะจอยจะบอกไว้ก่อน ทุกอย่าง ถ้าเราไม่ชอบรสเผ็ดก็อย่าไปใส่ผงปาปริก้าหรือ ไอ้ซอสศรีราชาเยอะเพื่อนๆ เนี่ย คนให้เข้ากันจ้ะ ใครชอบสีเข้มมากก็ใส่ซอสศรีราชาอีก มันจะได้มีความรสเผ็ดเพิ่มขึ้นจ้ะ หรือเขากินมันแพงเพื่อนๆ เขาทำเอง จอยจะใส่อันนี้อีกนิดนึงจ้ะ นี่ อันนี้ซื้อได้ตามห้างทั่วไปจ้ะเนี่ย Hot Paprika เนี่ยนะ ใส่ลงไป คือซอสตัวนี้มันมีแค่ 3 อย่างนะเพื่อนๆนะ 3 อย่าง 4 อย่างที่ต้องใช้ มีมายองเนส ซอสมะเขือเทศ ซอสศรีราชา แล้วก็พริกเผ็ดปาปริก้าจ้ะ ถ้าไม่เพื่อนๆไม่อยากจะใส่อันนี้ก็ได้นะ ตัดตัวพริกเผ็ดปาปริก้า ผงปาปริก้าออกไปได้จ้ะ ใส่แต่ซอสพริกศรีราชาพอ นี่จ้ะ ประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆ จากนั้นก็จอยก็จะตักใส่ถุงจ้ะ จอยไม่มีขวดนะเพื่อนๆนะ จอยก็จะใส่ถุงจ้ะ เสร็จแล้วก็ มัดจ้ะ แล้วก็เอาไปใส่ในตู้เย็นไว้นะเพื่อนๆนะ ยามจะใช้ค่อยเอามาออกมาจ้ะ นี่จ้ะ ง่ายๆเพื่อนๆ เราก็จะปรุงด้วยน้ำปรุงเลยจ้ะ ใส่พริกไปทีละนิดๆก่อนนะเพื่อนๆนะ อย่าเพิ่งไปใส่เยอะเดี๋ยวมันจะไม่ทั่วถึงกันจ้ะ โรยไป ใช้ตะเกียบคนเอานะเพื่อนๆนะ ถ้าไปใช้ทัพพีหรือช้อนอะไรเงี้ย ข้าวจะเละจ้ะ ก็ผสมให้เข้ากันนะเพื่อนๆนะก็ทีนี้พอเข้ากันแล้วก็ ทิ้งไว้สักประมาณ10 นาทีจ้ะ ไม่ถึงต้องถึง10 นาทีก็ได้7-8 นาทีจ้ะนะให้ข้าวเขาดูดน้ำปรุง แล้วค่อยเอามาปั้นจ้ะ มาจ้ะจอยก็จะเริ่มทำแล้วจ้ะ ซื้อ ไอ้กล่องแบบแม่พิมพ์แบบอย่างเงี้ยมาเพื่อนๆนะมันง่ายจ้ะมันสะดวก สำหรับจอยนะ จอยจะทำแบบเป็นข้าวปั้นก่อนยังไม่ทำแบบม้วนนะเพื่อนๆทำแบบปั้นก่อน มันจะมีรูปทรงแบบสามเหลี่ยมก็มี แต่จอยซื้อมาแบบนี้จ้ะนะ มีเงินค่อยกลับไปซื้อมาอีก กดเข้าไปจ้ะ มันจะเหนียวหน่อยนะเพื่อนๆนะจอยจะบอกไว้ก่อน กดลงไปให้แน่นๆจ้ะ จากนั้นก็ ปิดฝาจ้ะ กดลงไปจ้ะ กดลงไปให้แน่นๆเลย นี่อย่างเงี้ย บีบเข้าไปจ้ะ เขาออกมาจ้ะนี่เขาก็จะประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆนะประมาณนี้จากนั้นก็เอาใส่จานจ้ะ กดตรงนี้จ้ะเนี่ยมันเขาจะมีที่กดให้ออกเนี่ยเห็นไหมที่จอยกดกดกดตรงนี้จ้ะเนี่ย กดให้เขาออกจ้ะ เขาก็จะออกง่ายๆเพื่อนๆนี่ ก็จะได้ประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวจอยจะทำให้หมดทุกอันก่อนนะเพื่อนๆ พอจอยปั้นได้ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะจอยก็ไม่ตกแต่งรูปทรงเขามากนะเพื่อนๆนะก็จะประมาณนี้แล้วจ้ะ จอยก็จะใส่ แซลมอนลงไปจ้ะ เราชอบอะไรก็ใส่ลงไปก็ประมาณนี้จ้ะนะจอยก็ จัดเรียงเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะ จัดให้เขาดูดีๆจ้ะ จอยไม่ใส่ถุงมือนะเพื่อนๆนะทำทานเองจ้ะที่บ้าน ที่เหลือจอยก็จะมาคลุกกับงาจ้ะงาก็คืองาที่ซื้อมานั่นแหละจ้ะที่เขา ไอ้นี่แล้วเพื่อนๆนะเขา คั่วแล้วจ้ะนะ คลุกลงไปจ้ะ เราจะกินอะไรเราก็ทำไปเพื่อนๆนะ ชอบอะไรก็ตกแต่งแต่งไปจ้ะก็เหมือนที่เรา ทาสีบ้านอะชอบสีอะไรก็ทาไปจ้ะ จัดบ้านยังไงก็จัดไปอย่างนั้นน่ะนะ อาหารก็เหมือนกัน นี่จ้ะ จอยก็ ทำในสไตล์ของจอยนะเพื่อนๆ จากนั้นจอยก็จะใส่กุ้งจ้ะอันนี้กุ้งนะอันนี้มันยังเป็นน้ำแข็งฝั่งนี้อันนี้มันละลายแล้วนะเพื่อนๆนะจอยก็จะตกแต่งด้วยกุ้งจ้ะไอ้ไข่กุ้งโทษทีเพื่อนๆไข่กุ้ง นะเราก็ตัก ไข่กุ้ง ใส่ลงไปจ้ะ ชอบเยอะชอบ มากชอบน้อยอะไรก็ใส่ลงไปก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆมือจอยมันนี่คือแซลมอนนะเมื่อกี้เนี่ย จ้ะ ใส่ลงไปเลยชอบมากชอบน้อยเราซื้อมาทำกินเอง อันนี้เสร็จแล้วก็ หน้าตาอันนี้ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะอย่างนี้ จอยจัดใส่จานก่อนจ้ะเดี๋ยวค่อยดูกันตอนเสร็จ ทีนี้จอยก็จะเอาแซลมอนสดจ้ะตัวนี้คือแซลมอนสดแล้วนะเพื่อนๆ โซนนี้ก็คือแซลมอนสดจ้ะ ใส่ลงไปจ้ะ ใครชอบทูน่าก็ใส่ทูน่าเนาะ จ้ะ ทำทีละเยอะๆจ้ะน้องแอนชอบ พี่แอนดี้ไม่กินนะเพื่อนๆนะชูชิอะ เขาไม่ค่อยชอบกินแบบเมนูปลาดิบจ้ะ ตัวนี้จอยก็จะทำข้าวนะเพื่อนๆนะ ข้าว ม้วนจ้ะ แล้วก็จอยจะใส่งาข้างล่างก่อนอย่างเงี้ย ชอบมากชอบน้อยก็แล้วแต่เราเนาะเพื่อนๆเนาะ โทษทีนะถ้าเสียงมันค่อยไปเพื่อนๆ จากนั้นก็ ข้าวลงไปจ้ะ ไม้ต้องห่อพลาสติกก่อนนะเพื่อนๆนะ ต้องห่อด้วยพลาสติก คลุมด้วยพลาสติกก่อน ก็ ค่อยๆทำไปจ้ะ อย่าให้หนามาก จอยหุงข้าว1 โลนะเพื่อนๆนะ ข้าวมาแค่1 โล มันก็จะหมดแล้วจ้ะเนี่ย เหลืออีกไม่กี่อันก็ ทำห่อประมาณสัก 2-3 อันก็หมดจ้ะ จากนั้นก็ ใส่สาหร่ายลงไปจ้ะ จอยก็จะใส่ smoking salmon ลงไปจ้ะเพื่อนๆ ชอบเยอะชอบน้อย ก็แล้วแต่เราเลยจ้ะทำกินเอง ก็ผักก็ แตงกวาจ้ะ ใส่ลงไป แล้วก็บีทรูทจ้ะนะ บีทรูทหรือเรียกอะไรนั่นแหละนะเรียกไม่ถูกก็ขอโทษขออภัยจ้ะ ใส่ตามที่เราชอบเลยเพื่อนๆ ปูอัดนิดหน่อยจ้ะ ห่อนี้ก็จะห่อใหญ่หน่อยนะเพื่อนๆนะ นี่จ้ะ ห่อไปเลยจ้ะ ไม่ต้องบีบเขาแน่นมากนะเพื่อนๆนะ ห่อจอยห่อแล้วจอยค่อยไปตัดทีหลังนะเพื่อนๆนะถ้าอันไหนมันแบบ มันเลยออกมาอะไรเงี้ยนะเพราะว่าไอ้ที่ม้วนเรามันเล็กอะ แล้วเราทำชิ้นใหญ่อย่างเงี้ย เนี่ยประมาณนี้จ้ะ จอยก็จะตัดจ้ะ ตัดอาจจะไม่สวยนะเพื่อนๆนะไม่ใช่มืออาชีพ ใส่ไข่ปลาไข่กุ้งเพื่อนๆไข่ปลาตลอดเลยโอ้จอยนี่ก็ เราใส่ไข่กุ้งลงไปจ้ะ พูดผิดพูดถูกขอโทษขออภัยด้วยเพื่อนๆเด้ออธิบายแบบ ไม่ค่อยเก่งจ้ะ ไม่เก่งเลยแหละแต่ว่าไม่ค่อยเก่งเลย เสร็จแล้วก็หน้าตาประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนะใช้เวลาทำนานหน่อยจอยก็จะเอามายองเนสใส่จ้ะนะใส่ตรงที่ว่าจอยอยากจะกินนี่แหละ ก็ ใส่ไปจ้ะ อย่างนี้ บีบไปจ้ะชอบเยอะชอบมากชอบน้อยก็ว่ากันไปจ้ะ นี่จ้ะก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ จากนั้นจอยจะใส่หอมทอดลงไปจ้ะเพื่อนๆหอมทอดกรอบลงไป มันหอมดีเพื่อนๆใส่ไปเยอะๆจ้ะ มันทำยากอยู่เพื่อนๆแต่ว่าก็เนาะอยากกินเองอยากกินนะเพื่อนๆมันก็ต้องทำอ่ะ ไม่ทำก็ไปซื้อเขาก็แพงได้ไม่กี่ชิ้นเองจ้ะ ไม่ห่วงเครื่องจ้ะนะ นี่จ้ะหน้าตาก็ออกมาประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆนะ จอยก็ทำแค่แซลมอนกับไข่กุ้งนี่แหละจ้ะ ปูอัดอะไรประมาณนี้ อันนี้จาน แรก อันนี้จานที่สองจ้ะ จานที่สองก็จะมีแซลมอนจ้ะ อันนี้คือแซลมอนนะเพื่อนๆแซลมอนสด แล้วก็ข้าวปั้นแซลมอน อันนี้อบรมควันแล้ว อันนี้ก็สดจ้ะ แล้วก็ไข่กุ้งไข่กุ้งจ้ะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้ม ก็จะมีไอ้นี่จ้ะ นี่จ้ะ ซอสที่ไว้จิ้มเนาะ แล้วก็วาซาบิ แล้วก็อันนี้ก็ ขิงดองจ้ะ อันนี้ก็ หอมเจียวจ้ะ ก็ประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วจ้า นี่จ้ะ ที่จอยทำก็หน้าตาประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ ทำ ค่อนข้างจะยุ่งยากจ้ะซับซ้อนทำนู่นทำนั่นทำนี่เนาะ เนี่ยจอยไปซื้อเขากินเพื่อนๆวันนั้นอะซื้อมาแบบ มันไม่อิ่มไง ก็เลยต้องมาซื้อมาทำเองเองเนี่ยจ้ะเนี่ย หน้าตาก็ประมาณนี้จ้ะนะ ก็จะไม่มีอย่างอื่นไม่มีกุ้งนะเพื่อนๆนะไม่มีกุ้งไม่มีปลาหมึก จะมีแต่ปลาแซลมอนกับไข่กุ้ง แล้วก็ปูอัดจ้ะนะ ก็จะประมาณนี้ ถือตะเกียบแต่รอไว้กินเลยเพื่อนๆ ส่วนนี้ก็ อันนี้คือ แซลมอนจ้ะ อันนี้ก็คือข้าวปั้นแล้วก็มีมายองเนสเนาะทำมายองเนสเองก็ราดแล้วก็หอมเจียว อันนี้ก็แซลมอนดิบจ้ะ ก็จะมีไอ้นี่ก็ ขิงดองเพื่อนๆ วาซาบิแล้วก็ซอยซอสจ้ะ คนให้เข้ากันเดี๋ยวจอยจะชิมให้ดูสักชิ้น สักชิ้นนะเพื่อนๆนะ ชิมเยอะคงไม่ไหวจ้ะ ต้องชิม แค่ชิ้นชิ้นหนึ่งอะ วางไว้ตรงนั้น คนวาซาบิกับไอ้นี่ให้เข้ากันอะเดี๋ยวก็จะออกจมูกอย่างดีเลย นี่ ชิ้นหนึ่งเนี่ย เยอะนะเพื่อนๆ ใหญ่ด้วยเนี่ยจิ้มไปเลยกินเลยจ้ะทีเนี้ย จมูก มันขึ้นจมูกจ้ะ อันนี้ชิ้นหนึ่ง นี่ไม่จิ้มนะ เต็มปากมาก แซลมอน จิ้มวาซาบิ วาซาบิถึงมันขึ้นจมูกเลยเพื่อนๆเอ้ย เนี่ย อร่อยจ้ะ มาลองไข่กุ้งมั่ง เนี่ย ไข่กุ้ง ขึ้นจมูกเพื่อนๆเอ้ย ร้องเลยเห็นไหมเนี่ย <laughs> มันขึ้นจมูกเพื่อนๆ ขึ้นจมูกไม่พอมันขึ้นถึงสมองเลยทีเนี้ย วะเลยทีเนี้ย คล้ายๆแบบจะเป็นหวัดเนาะ หายเลยเพื่อนๆเอ้ย เนี่ยจ้ะ โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะ ขอบคุณค่ะทุกคน บ๊ายบาย